สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของแวดวงหมากล้อมนะครับ ว่าเอ้ยหมากล้อมเป็นยังไงมี ประวัติเป็นมายังไงบ้างนะครับ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันนะครับ ในส่วนของ หมากล้อมนะครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับ ในส่วนของการเรียนหมากล้อมเนี่ย ผมก็จะมาแนะนำในเรื่องของประวัติความเป็นมาก่อนนะครับ ว่าประวัติความเป็นมาของหมากล้อมจริงๆแล้วเนี่ยมีประวัติความเป็นมามากกว่า สามพัน ปีแล้วนะครับ ซึ่ง สามพัน ปี มันก็เขาเรียกจุดเริ่มต้นอยู่ที่ประเทศจีนใช่ไหมครับ มีการคิดและวิธีการพัฒนาวิธีการเล่นต่างๆนะครับ เพื่อหลายๆประโยชน์นะครับ ซึ่งตั้งแต่เรื่องของการพัฒนาความรู้ความคิดของ ยอดฝีมือทางด้านการปกครองหรือแม้แต่ ขุนศึกขุนนางต่างๆนะครับ ที่อยู่ใน เขาเรียกอยู่ในรั้วในวังนะครับ คนทั่วไปเนี่ยจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เรียนหมากล้อมสักเท่าไหร่ จบจนมีการพัฒนาและก็เผยแผ่มากขึ้นนะครับ ทำให้ได้มีคนเนี่ยได้เริ่มเล่นหมากล้อมในทุกๆชนชั้นทุกๆอาชีพนะครับ ก็คือตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการเผยแผ่ออกไปสู่ประเทศญี่ปุ่นในการที่แบบว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะครับ เมื่อเมื่อประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หรือสอง เกือบ สองพัน ปีที่แล้ว จบจนพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เรียกว่าเป็นจุดพีคของวงการหมากล้อมเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ย ส่งเสริมให้มีสำนักใหญ่ๆเกิดขึ้นนะครับ ในประเทศเป็นสี่สำนัก มีการแข่งขันกันเพื่อที่จะได้รับ การยอมรับนับหน้าถือตาหรือได้เงินสนับสนุนจากทางโตกุงาวะหรือทางผู้นำประเทศนะครับ ทำให้หมากล้อมเนี่ย พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดและมีความเป็นยอดฝีมือสูงมาก ประจวบกับในส่วนของประเทศจีนเนี่ยในช่วงตอนปลายหรือว่าตอนท้ายที่เราได้เจอกันในเรื่องของการปฏิวัติเรื่องวัฒนธรรมทำให้วงการหมากล้อมของเขาเนี่ยซบเซาลงไปเยอะมากนะครับ จน เมื่อ สองร้อย ปีก่อนนี่ก็คือทางเกาหลีเนี่ยก็ได้รับการเผยแผ่ต่อไปนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเช่นกันนะครับ เข้าไปสู่เกาหลีก็มีการพัฒนาหมากล้อมไปเรื่อยๆ จนเป็นถึงระดับนานาประเทศนะครับ อย่างเช่นพวก ทางแถบยุโรปหรือแม้แต่พวกอเมริกาหรือทาง เขาเรียก เยอรมันอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีหมากล้อมเนี่ยขึ้นไปเยอะมากครับ เมื่อมีการเริ่มเรียนมากขึ้นเล่นมากขึ้นนะครับ ก็มีการจัดตั้งองค์กร ไอ จี เอฟ ขึ้นมาเกิดขึ้นก็คือมีมากกว่า เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกในการที่เข้าร่วมก่อตั้งในตอนแรกนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีมากกว่า เก้าสิบ ประเทศเข้าร่วมนะครับ แล้วก็มีคนเล่นหมากล้อมมากกว่า เก้าสิบ ประเทศทั่วโลกแล้วนะครับ ซึ่งในแวดวงหมากล้อมเอง ทั้งหมากล้อมสมัครเล่นและก็หมากล้อมมืออาชีพ ในตอนนี้เนี่ยเราก็มาแนะนำในส่วนของวงการหมากล้อมต่างๆนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ในวงการหมากล้อมเนี่ยเรามีเรามีนักหมากล้อมซึ่งทำผลงานในระดับอาชีพนะครับ คือการแข่งขันเพื่อเลี้ยงตัวเลยว่าเป็นเกี่ยวกับหมากล้อมเลยนะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งซึ่งผมนำมาแนะนำก็คือ ผู้ชายในรูปเนี่ยก็คือพักยองฮุน อ่า เขาเรียกพักชองวานนะครับ เป็นโปรก้าวดังของประเทศเกาหลี ทำผลงานเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่านี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ผมนำมานะครับ ก็คือมีมืออาชีพท่านอื่นๆด้วยนะครับ เมื่อเมื่อเราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ดูนะครับ ว่าเราก็จะมองว่าเฮ้ยวงการหมากล้อมมืออาชีพเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะครับ มีการที่ผู้คนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ ฝึกซ้อมนะครับ เรียนรู้หมากล้อมเยอะมาก ผมก็จะได้มีแนะนำในส่วนของตรงนี้นั่นคือเนี่ย top rank ครับ top rank ก็คือระดับสูงของโลกเลยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือจะมีอันดับตั้งแต่อันดับหนึ่งถึงห้าสิบของโลกเลยมีการจัด ranking นะครับ ทุกๆคนนี่คือเล่นหมากล้อมเป็นอาชีพเลยนะครับ สามารถทำเงินจากการ แข่งขันอะไรต่างๆเนี่ยมากมาย ซึ่งผมก็ได้นำ ทัวร์นาเมนต์ที่มืออาชีพได้แข่งขันทั่วโลกเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่า เกือบร้อยรายการก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะมาผมบอกว่าแต่ละรายการเนี่ยก็จะมีเงินรางวัลที่มากมายนะครับ ทั้ง เอ่อเป็น เขาเรียกว่า สี่แสน ยู เอส ดอลลาร์จะเป็นเท่าไหร่ก็ลองไปคูณกันดูนะครับ ถ้าเป็นคิดเป็นเงินบาทไทยช่วงนี้ก็น่าจะ สามสิบ บาทนะครับ ก็ในลักษณะแบบนี้ผมก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ลองดูนะครับว่า เฮ้ยมันมีการแข่งขันเยอะมาก ทั้งจีนระดับนานาชาติ เกาหลีญี่ปุ่นต่างๆนะครับ ก็มีหลากหลายในส่วนของเงินรางวัล แล้วก็ผลงานแล้วก็ถ้วยรางวัลต่างๆ รายการแข่งขันใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆที่ผมได้แนะนำในส่วนของ อ่าพื้นฐานที่เกี่ยวกับเรื่องของหมากล้อม หมากล้อมในต่างประเทศนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ ในส่วนของประเทศไทยเรานะครับ ก็เรามานั่งชมนี่ในผลงานของต่างประเทศนะครับ ทั้งประเทศเกาหลีเอ่ยหรือต่างประเทศใดเนี่ยก็มีการแข่งขันอย่างเงี้ยครับ ผู้คนเข้าแข่งขันเข้าร่วมมากมายนะครับ ก็จะมีเด็กๆอายุแตกต่างกันนะครับ มีทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะครับ ที่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าเข้าร่วมการแข่งขันหมากล้อมได้หมดเลยนะครับทีนี้ก็จะเป็นหมากล้อมในประเทศไทยเราก็จะมีการจัดหลายๆที่นะครับ นี่ก็อันนี้ก็เป็นที่น่าจะเป็นที่ไต้หวันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดด้านล่างซ้ายมือนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นของประเทศไทยเรานะครับ ก็มีการจัดการแข่งขันเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งรายการ ตอนนี้ในในประเทศไทยเราเนี่ยมีการจัดการแข่งขันมากกว่า ยี่สิบ รายการต่อปีนะครับ ผมว่ามากกว่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าในแต่ละแต่ละที่แต่ละจังหวัดของเราก็มีการจัดการแข่งขันเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยในกรุงเทพเองก็มีจัดเยอะมากนะครับ เราก็ได้มีการส่งเด็กๆ แล้วก็น้องๆนักเรียนของสถาบันเรานะครับ เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ในส่วนของสถาบัน GO MASTER เรานะครับ ก็เปิดการเรียนการสอนมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ดห้าแปด นะครับ จนถึงปัจจุบัน แล้วเราก็ ได้ส่งเด็กๆเข้าร่วมการแข่งขัน มีทั้งครูอาจารย์แล้วก็น้องๆนะครับ ก็ทำผลงานการแข่งขันได้อย่างดีและก็สม่ำเสมอนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับ ซึ่งได้มีการสอนแล้วก็ผลักดันพัฒนาฝีมือให้กับเด็กๆของเราต่อไปนะครับผม ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหมากล้อมในประเทศไทยนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยได้เข้าใจและเรียนรู้กับหมากล้อมว่าเอ้ยหมากล้อมเป็นมายังไงได้บ้างนะครับผม อันนี้ก็ผมขอจบคลิปแนะนำไว้ตั้งแต่ คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ